องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตรวมแก้ปัญหาผลกระทบหลังเพลิงไหม้ห้างซุปเปอร์ชีปที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมเพื่อแก้ปัญหาผลกระทบหลังเพลิงไหม้ห้างซุปเปอร์ชีปโดยมีนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนายจำเริญทิพยพงษ์ธาดารองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตดร.สมัยปรีชาสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายกันตพัฒน์พิสิทธิ์คุณานนท์สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายภูดิศรักษาราชนายกเทศมนตรีตำบลรัศดารวมถึงเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและผู้ที่เกี่ยวข้องจากหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตแรงงานจังหวัดภูเก็ตสิ่งแวดล้อมสำนักงานประปาสำนักงานการประปาสำนักงานการไฟฟ้าบริษัทประกันและผู้ประกอบการเข้าร่วมการประชุมนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าทางจังหวัดภูเก็ตและผู้ที่เกี่ยวข้องได้ประชุมรวมกันเพื่อแก้ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องน้ำเสียและสารเคมีต่างๆที่เกิดขึ้นจากการดับเพลิงเช่นการนำซากของเสียซึ่งเป็นของสดต่างๆที่เกิดค่ายในร้านไปเข้าเตาเผาเรื่องน้ำจะต้องตรวจสอบว่าไม่มีสารพิษปะปนก่อนที่จะทิ้งลงในคูระบายน้ำรวมถึงการแก้ปัญหาโดยภาพรวมทั้งหมดอาทิการป้องกันเพลิงไหม้ที่จะต้องมีการซักซ้อมกันต่อไปเพื่อนำบทเรียนของเพลิงไหม้ซุปเปอร์ชีปไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นเช่นท่อประปาที่ยังไม่สามารถเข้ากับท่อของรถลำเลียงซึ่งมีขนาดต่างกัน
ดับเพลิงก็มีครับมันเป็นสามทางวาย4 นิ้วมันลด3 นิ้วแล้วจะได้ใช้2 สาย และเปิดหัวดับเพลิงแล้วการใช้ดับเพลิงจริงๆนะครับ เราเปิดหัวดับเพลิงปุ๊บเนี่ยมันต้องมีรถรีเลย์ รถรีเลย์นี่เราจะใช้กี่สายก็ได้ ท่านเข้าใจไหมครับ รถจอดอยู่กับที่
หมายความว่าใช่นายกซื้อรถรีเลย์มาแจกเหรอ
ไม่ใช่ฮะคือมีรถจอดอยู่กับที่กับหัวดับเพลิงแล้วรถที่จะใช้กี่คันก็ได้
ก็นั่นเลยต้องมีรถรีเลย์
และตัวนี้
อ้าวตกลงเขาเข้าใจแล้วมันมีรถลำเลียงกับรถดับเพลิงดับเพลิงเนี่ยครบคันเสียบปลั๊กได้แต่เจ้ารถลำเลียงเนี่ย3 นิ้วท่านนายกกำลังจะเปลี่ยนจาก3 นิ้วเป็นตา4แฉกเนี่ยเพื่อได้4 นิ้วเนี่ยกำลังคิดว่าทำยังไง
ก็คิดยังไงก็คือมีขายครับ
มีขายนะ
นะครับวันเกิดเหตุเนี่ยท่านผู้บัญชาการ แล้วก็สั่งให้ดำเนินการทุกหัวตรงนั้นนะครับ ก็เลยทำให้แก้ปัญหาได้อันนี้สมมติว่าหัวหนึ่งสมมติเรามีอะแดปเตอร์นะครับทุกแห่งในภูเก็ตมันจะช่วยได้แล้วก็รถลำเลียงทั้งหมดที่3นิ้วจะต่อได้ทันที เห็นด้วยกับท่านผู้จัดการประปานะครับว่าให้ท้องถิ่นทุกแห่งนะครับช่วยท่านด้วยเพราะว่าท่านไม่รู้พื้นที่ดีเท่าเราและต่อไปเราจะมีการซักซ้อมดับเพลิงทุกพื้นที่จะดีที่สุดนะครับงั้นเวลาเกิดเหตุขึ้นมา ทางดับเพลิงเองเขาไม่รู้ว่า พื้นที่จะดับยังไงวันนั้นท่านสจอยู่ในพื้นที่ก็เลยช่วยบัญชาการได้ไม่งั้นผู้สั่งการเป็นใครยังไม่ทราบวันนั้นต่างคนต่างสั่งตะลุมบอลกันใหญ่เลย นะครับถ้ามีการซักซ้อมแผนกันก็ดีนะครับทุกพื้นที่เลยครับ
คือแบบนี้ครับท่านครับผมก็ขออนุญาตครับว่า เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ประปาก่อนเลยครับ เพราะว่าเราจะได้มาช่วยว่า สมมุติว่าท่อเส้นนี้เราไปเปิดหลายหัวดับเพลิงทำให้แรงดันน้ำมันตกเราจะได้ปิดน้ำโซนนู้นให้มันมาโซนนี้ นะครับนี่คือบางทีเนี่ยผมเข้าใจนะว่าทุกคนมีความตั้งใจอยากจะมาช่วยดับเพลิง แต่ไปเปิดน้ำแล้วไม่มีน้ำท่อประปาแต่ผู้ที่สำคัญที่สุดคือผู้สื่อข่าวไปถ่ายรูปและน้ำมันไม่ออก ที่ผมเล่าให้ฟังเพราะว่าผมเป็นผู้จัดการประปามาก็หลายสิบปีหลาย20-30 ปีและปัญหาเนี่ยที่ผมก็แก้ไขมาได้ตลอดนะครับ คืออันดับแรกก็ต้องให้ผู้จัดการให้ประปารู้เจ้าหน้าที่รู้เราจะได้อัดน้ำมาให้เนี่ยเมื่อวานวันที่เกิดเหตุการณ์ที่ซุปเปอร์ชิปเนี่ย
ผมไม่รู้
ผมบอกนะว่าดวงดีและซุปเปอร์ชิปนะก็ความเห็นแก่ตัวของซุปเปอร์ชิปอีกว่าข้างหลังก็มีท่อประปามีหัวดับเพลิงแต่โดยการที่เขากำลังถมที่จะก่อสร้างไปทำหัวดับเพลิงของผมก็เสียหายอีกด้วย และก็โทรศัพท์มาบอกว่าบอกกันมาบอกเปิดน้ำประปาแล้วไม่ไหลผมบอกว่าไอ้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาเปิดเป็นหรือเปล่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ผมไปดูหัวดับเพลิงนอนอยู่กับที่แล้วครับ เพราะความเห็นแก่ตัวของเจ้าของที่จะทำการก่อสร้าง เราไม่รู้ เพราะสมบัติตัวนี้นะการวางท่อ200 เมตรต้องมีหัวดับเพลิงหนึ่ง 200 เมตรต้องมีหัวดับเพลิงหนึ่ง
พี่ผู้จัด การเอาในเขต city เป็นหลักก่อนแล้วกันนะฮะสำรวจแล้วเราไปเดินนะฮะแล้วก็ต้อง ให้ความเข้าใจตรงนี้เทศบาลต่างๆคือ มันก็มักง่ายอะไรประมาณนี้แล้วก็เห็นประโยชน์แห่งตนนะฮะพอเกิด emergency ขึ้นมาแล้วอย่างทุกอย่างมัน
คือแบบนี้ด้วยครับบางทีนะมันเป็นที่ว่างเราก็ไปวางหัวดับเพลิงแล้ววันดีคืนดีโอกาสผมมีเงินมีทองก็ไปสร้างบ้านพอสร้างบ้านหัวดับเพลิงอยู่ทางก้าฝั่งก็ทำเรื่องมาขอย้าย เนี่ยพวกนี้อย่างหนึ่งนะครับแต่ตอนหัวดับเพลิงไปตั้งเนี่ยเราไม่ได้ตั้ง ในพื้นที่บ้านเขานะครับร้องเรียนไปท้องถิ่นท้องถิ่นก็ไม่รู้เนอะเรียนผู้จัดการเนื่องจากว่าหัวดับเพลิงไปกีดขวางหน้าบ้านไปจะเอาคะแนนเสียงอย่างเดียวไม่ได้คิดถึงตรงนี้ครับ ผมบอกได้ กันครับผมรู้ปัญหาดีหมดเพราะว่าวงการประปานี่ผมอยู่มา30 ปีผมรู้อะไรเป็นอะไรนะครับ
ขอบคุณนะนี่ครับ
ผมรับประกันได้
ท่านผู้จัดการนี่ท่านเอาท่านสจว่าไง
นะครับ พอดีท่านผู้จัดการประปาพูดผมขอเสริมนิดนึงครับท่านผู้ว่า อุปสรรคคืนนั้นที่เราเจออีกอย่างหนึ่งนอกจากหัวจ่ายประปา คือการเว้นช่องไฟระหว่างตึก6 คูหาเว้น1ช่อง6 คูหาเว้น1ช่อง นะครับตามพระราชบัญญัติการก่อสร้างตัวอาคาร นะครับปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยเอาช่องว่างตรงนั้นเนี่ย นะครับ เอาไปสร้างโรงจอดรถส่วนตัว นะครับ ทุกพื้นที่นะครับแม่พื้นที่อบตรัศดาอย่างเดียวทุกพื้นที่แต่ที่เจอคืนนั้นเนี่ยผมสั่งให้รถดับเพลิงชนเลยครับ ปรากฏว่ารถดับเพลิงก็ไม่ชนเดี๋ยวรถเสียหายเจ้านายด่า นะครับสร้างเป็น พื้นที่จอดรถส่วนตัวเลยนะครับทำให้การกลับรถทุลักทุเลกันมากนะครับรถบางคันกลับไม่ได้รถดับเพลิงกลับไม่ได้ต้องถอยหลังออก
นะฮะโอเค
นะครับ ตรงนี้ฝากท้องถิ่น
แม้ที่จริงไอ้พวกนั้นไม่ได้ฟัง
ทางนี้ทางจังหวัดภูเก็ตจะประชุมหารือรวมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางเทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลรวมทั้งสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำรวจประปาไฟฟ้าเป็นต้น
ว่าครับผมคิดว่า น่าจะ ประชุมร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดนะครับเรื่อง กรณีนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงผมเพื่อนนายกน้อยนายกสดาช่วยได้เยอะ ว่าบทเรียนทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นต้องเตรียมยังไง เรื่องการปัญหาการดับเพลิงต้องซ้อมแผนยังไงนะครับอยากจะให้ประชุมอาทิตย์หน้าก็ได้ครับบังเอิญวันพฤหัสผม มีธุระที่กรุงเทพแต่ว่าอาทิตย์หน้าถ้าเชิญท้องถิ่นทุกท้องถิ่นมาประชุมได้ไหมครับว่า รถดับเพลิงทั้งหมดนะครับในภูเก็ตมีทั้งหมดกี่คันถ้าเกิดไฟไหม้ตึกสูงเนี่ยจะเป็นหน้าที่ของใครเราจะดับกันยังไง ถ้าเกิดไฟไหม้ที่ตึกสูงๆในภูเก็ตเดี๋ยวจะมีปัญหาเยอะนะครับไม่ทราบว่าเป็นไปได้ไหมครับ
แผนพี่สันว่าไง
จากเหตุการณ์วันที่ 16 นะครับ
ท่านมีรถลำเลียงน้ำเท่าไหร่ นะครับแล้วปัญหามันคืออะไรรถบรรทุกทั้งหมด
คือ ครับ supply side เนี่ยมันต้องพร้อม
ใช่ครับต้องพร้อมนะครับ
แล้วก็ต้องบอกที่ผมกลับเรียนน่ะมิสเตอร์เบอร์อีเบอร์มือถือเบอร์ไลน์เบอร์ต้องนะฮะเราจะมาขันน็อตให้แน่นน่ะมันมีกลับเรียนที่ยกมันมีอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันบางทีมันต้องมา revise เขาก็เสนอไปแล้วว่ามีการ